เงินได้พึงประเมิน ประมวลรัษฎากร มาตรา 39 บัญญัติว่า ในหมวดนี้เว้นแต่ข้อความจะแสดงให้เป็นอย่างอื่น เงินได้พึงประเมินหมายความว่า เงินได้อันเข้าลักษณะพึงเสียภาษีในหมวดนี้ เงินได้ที่กล่าวนี้ให้หมายความรวมตลอดถึงทรัพย์สิน หรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับ ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้สำหรับเงินได้ประเภทต่างๆ ตามมาตรา 40 และเครดิตภาษีตามมาตรา 47 ทวิด้วย สามารถแบ่งออกได้เป็นดังนี้ 1. เงิน หมายถึงเงินตราไทยหรือเงินต่างประเทศที่ได้รับโดยคำนวณตามอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพาณิชย์ หรืออ้างอิงประจำวันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศ 2. ทรัพย์สิน ซึ่งอาจคำนวณเป็นเงินได้ ทรัพย์สินตามความหมายในประมวลแพ่ง คือ มีรูปร่างและไม่มีรูปร่าง และสามารถคิดคำนวณราคาได้ เช่น ทอง หรือรถยนต์ที่ได้รับจากการจับฉลาก 3. ประโยชน์ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน คือสิ่งที่ได้รับมาไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นประโยชน์ที่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ เช่น นายจ้างให้ลูกจ้างอยู่บ้านพักฟรี 4. เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้ โดยมีหลักสำคัญดังนี้ 1. ภาษีที่มีคนออกให้ถือเป็นเงินได้ด้วย 2. ภาษีที่ออกให้ทุกทอด 3. ภาษีที่ออกให้สำหรับเงินได้ประเภทใด ถือเป็นเงินได้ประเภทนั้น และ 4. ภาษีออกให้สำหรับเงินได้ของปีภาษีใด ถือเป็นเงินได้ของปีภาษีในปีนั้น 5. เครดิตภาษีเงินตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อกำจัดการจัดเก็บภาษีซ้ำซ้อน โดยส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายเงินปันผล โดยเครดิตนี้จะถูกจัดเก็บภาษีไว้ตอนจ่ายเงินปันผล เมื่อคำนวณเงินได้พึงประเมินทั้งปี หักกับค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนแล้ว นำไปคำนวณตามอัตราขั้นบันไดจะได้ภาษีบุคคลธรรมดาที่ต้องเสีย จากนั้นให้นำเครดิตภาษีนี้หักออกจากภาษีที่ต้องเสียด้วย ข้อระวัง ผู้ที่ได้รับเงินส่วนแบ่งของกำไรจากกองทุนรวม ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ตั้งขึ้นตาม พ.ร.บ.หลักทรัพย์ หรือกองทุนรวมที่เป็นคณะบุคคล ผู้ได้รับเงินดังกล่าวไม่มีสิทธิได้รับเครดิตภาษี เพราะไม่ต้องเสียภาษีเงินได้